สบายดีสบายดีจังน,นทุกคนเด้อสบายดีกระตอนเช้าสาวนดีตอนครับทุกคนเขาโซนโซงน้องเฟรดบอมยูเนาะคือวีน,นี้เนาะทุกคน <c oughs> <c oughs> นี่เขาก็จะพาทีเอ็กคือขึ้นไปส่วนหยางเนาะขึ้นไปส่วนหยางแต่เังเก้สาเลยไอ้ใ,ใกล้ดีพอจะิ่มขันแล้วบบลงยูกับพ่อกอันเลยว่าคือขึ้นไปส่วนหยางตังเก้อ่ะมือน้องเฟร็ดตะเวี่ยงสันโนวันที่ซาเปด แล้วก็ไปขึ้นไปส่วนอย่างเลยจนหมอหอดวันที่สิบสองเนาะเป็นหมอหอดวันที่สิบสองเ็ย่างบานได้ขึ้นไปอีกแล้วก็มีเราไปเวียงจันทุกคนเราไปเวียงจันกลับมาก็คือดำนาดำนาแล้วเราคือฝนตกจึงประเทศเราไปดำนาเราต้องบอมเป็นไข้บอมเป็นไข้แล้วฝุ่นตกแล้วบไปขึ้นไปขีดย่างเลยทั้งว่าสิบห้ามือเลยเนาะสิบห้ามือเนี่ยละมือนี้คือ ไปขึ้นไปดึง้งไปดึ้งกันว่าส่วนใหญ่ของเขาชิคเมดประมาณใดเนาะแล้วก็ชิเป็นแบบใดคือว่าต้องว่าต้องพีงง่ส่วนย่างเป็นเมนอนเพานซึก <c oughs> แข็งเล่ยได้ไปต้องว่าซิซี่มือปกติไปนี่ก็ชะมีใจทางห้างแล้วก็พอเปลี่ยนแล้วอันนี้คือบนได้ไป,ไปขึ้นไปจักเกอรอเลยนะทุกคนแล้วขึ้นไปข้างนี่เนาะเขากระิเป๊ะน,นึงเพราะว่าเขาจะเอารถซาเล้งขึ้นไปนั่ครั้งแรกเลยด้เนาะครั้งแรกที่เอาขึ้นไปส่วนอย่แล้วทุกคนชิเป็นยังไงต้องบึ้งติดต่างเป็นพร้อมกันเนาะ พ่อจึงขับเนาะก็คือพ่อขับตาริ่งขนาดก็พอเป็นแต่ก็โมเป็นคักนะทุกคนเนาะถามว่าลูกเขากลับทพากันขึ้นไปเอารถสาเลงขึ้นไปปุ๊งง้วที่เป็นยังไงก็ต้องรถดีถามกันด้วยทุกคนไปตอนนี้เอากระสิเกลี่ยเครื่องเนาะเกลี่ยเครื่องขึ้นไปเอาวัตถุนิยมน้ำส้มทุกคนแล้วกัเครื่องขีดอุปกรณ์ขีดอย่าง หาคือเขาตื่นแต่เศร้าแล้วเนาะตื่นแต่เศร้าแล้วเออเดี๋ยวเราพาหนึ่งคิวฟาห้องคือคือหนึ่งคิวบอกว่าไปปล่อยเลี้ยเนาะสิได้เล้ยงหรือว่าสิไปตอนแบบทำนี้เอาเนาะแล้วก็ไปเปิดหน้าไว้เพราะว่าเขาบได้ขีดดุนขีดนามนี่ก็คือไปจักหมงก็ได้เพราะว่าไปกระโบอกทุกคนไปดึกกระโบอกเพราะว่าเขาบได้ขีดดุนแต่ถ้าขีดดุนแล้วมันโบอ้อเดวือหน้ามันจะตายแล้วไปเปิด เปิดนาทำอีกตัวนี้เขาปะไว้กันก่อนแล้วจิงสิไปที่มือแบบนั้นเนาะทุกคนไปเริ่มขึ้นพาผู้มาจะขึ้นเรือไปเลยเนาะไปเติมน้องหมมรับเบอย่าดีกลัวอย่าดีกลัวโหโหลดจุ้ย ยังบวานำบอมเป็นครั้งแรกเนาะพี่ไปสวนยางกับพ่อแล้วเราดูนี่รถเจ้าคุ่งยเ่งุ่งเต๋ยว้งยังไงบ้างไอ้พี่รถจะวับรถอันท้ายนะเรายูจะดีดีพิ่มเติมพอมาตึงเด็เลยล่ะพอสี่ยังไงว้าวบรรยากาศตอนเช้านี พอด,ดีเลยเนาะแม่ไม่ได้อากาศไปเทาเลยนะรถไฟปลอดภัยน้อนั่งอยู่นั่งลงนั่งลงนั่งบ่ได้ดัดจิด๊จกซู่อยู่ตอนนี้กำลทางขึ้นไปส่วนยากของการปินมาดูนั่งนี่น้องน้องอยู่กับน,นั่งบ่ได้เพราะว่าอ่าจ้อยพูดพูดดูคอเปิดประตูลัวก่อนไป เพราะว่าตอนนี้เพิ่นเอาตัวงัวมาใส่แล้วเพิ่นก็นเอาหัวมาใส่แล้วคุณแล้วเพิ่นก็นเอากระเจให้เขาไถัวขึ้นไปเดี๋ยวมาเบิ่งเนาะมารอเบิ่งว่าขึ้นอ, <c oughs> <c oughs> อยู่นี่คือคืนบ่เดี๋ยวเนาะอยู่ก็ไม่อยู่อยู่ว โอ,ย,อ,ย,อ,ย,อยคือมีประวัตินั้ตัวหัวกันไล่แล้วทุกคนก่อนจิมาฮอดก็ัวเป็นไงโอ้โหในที่สุดก็ถึงเนาะ <laughs> ะตายก็ตายปะ <laughs> สองชั่วโมงได้เขาอ่ะแปลกเลยที่แม่บอกว่าแม่หันยานตายเวลาไปบ้านเนาะพ่อพาแม่ไปในบ้านไปจะมีคอยตัวนึงอยู่บ้านเนาะพ่อพาแม่ลงคอยฉันโอ้ยยาตายทางเข้าบ้านเทากับเปื้อนแหงเดชวงทั้งเปื้อนทั้งเป็นขุมหลายเนาะแม่หันยานให้ยานแหยานตุ๊กบุ๊มเนตกรถได้ตุ๊กนกดเขาบอกว่าหัวใจมันโคตรไข่ ไปขึ้นไปส่วนยางเนาะไปเบิ้งบรรยากาศยื่ทางส่วนยางเลยทุกคนโอ้บงสภาพเลโอ้เบื้งสภาพขึ้นภูนี่โอ้พ่อกระสีเอาซูมัดอ่ะเบาะไวเนาะเพราะว่ายานเข่ามารักน้ำมันรถเฮาบูมีอ่าคุมเบาะป้าพี่น้องขึ้นมาเถิงนี่สวยขึ้นมาเถิงส่วนยางเขาบรรยากาศที่ดีเนาะพุงไหมแต่ว่าเสียดายมันตึบเฮงเนาะนะอุ้ย หมอกเต็มเลยแม่นถ้าว่าแถวนี Arizona, <aha> med, ้บุตึบนีเลียวไปนี่ยเห็นหัวเงินเห็นหอดเงินเหรอคุณนะเดี๋ยวไปสิเขายังเห็นหอดตลาดคุณได้อุ้ยอทางนี้กระมืนแหงเนาะเพราะว่าขึ้นภูแบบนี้ล้กับฝนตกเขาไม่ได้มาแล้วกับแก้ไมคนะก็เฮาดี้แก่นะเขาแก้ยางสิบบาะมาสัญยางหรือเป็นบ้าอะไร กินนส่วนยางแหงนะโอ้ย,ยป้า,าส่วนยางงามขนาดแันน้องอยู่ไหยป้าที่จคือว่าคือว่าแปรนแท้ฟงไหมค,ควมตึบนึกว่านมาเอะนึกว่ค,คนมาเอามันคือ,อยุป้าคือตึบถทนอ คือตึ๊บเถาน้อเป็นยังไงบ้างจับรูปทำมันแน่เวลาไม่ได้มาคิดถึงเราไหมถามมาสิเดคิดถึงเราไหมเราไม่ได้มานานแล้วแบบบรรยากาศอยู่ทีส่วนย่างตอนนี้กะน้ำมอกแม่น้ำมอกกำลังหุ่มลงเนาะ ให้น้องยูย่างขึ้นไปส่วนน้องบองก็สิย่างตามหลังเพราะว่าเมื่อยทุกคนย่างหลวก็ะว้าย่างขึ้นผูแล้วเว้าแล้วมันเมื่อยเนาะเบื่องจากที่น้องยูย่างอะไรเนาะความสั่นมันประมาณใดคือผลที่ได้น้องยูบอกว่าพอถามว่าเมียนอันเมียนตัวยุงขนาดอันอ้อยยุงอนี้ทุกคนมีบอลน้องยูตอบแบบมีเนาะเต็มมทุกคนกระซิ เวลาเาจะเอาอันนี้แล้วเาจะเอาไปมัดใช้แอลเพื่อบอให้ตุ้ยุงมากัดเขาบอให้ตุ้ยุงมาไกลเพราะตุย้ยุงตอมเต็มละนัง่งอยู่แต่ว,ว่ามีหลายนั่งบวมไข้ของน้งบอบวมมามีเหล่าออนี้ทุกคนปกติมันจะเป็นกอนหยาบเนาะคือว่าเสื้อแล้วเพราะว่าตุ่นมางไว้แต่มือน,นัน่นงกวเหัวละมางไว้สาวเป็ดเอาเอามางไว้ตุ่นปีกไก่พูดนชิงเรื่องไรเนี่ยมาถึงท้ายของ ตัวเองไข่มาแล้วบมีเนาะขลอง้องบ่เหลือเท่านี้ของ้องยู่หันบมีเลยสมของพ่อหันเต็มไปนอนนอนนเอออีพอเอาไปนอนน่ะอีพอเอาไปนํำสิเจ้าคือเสื้อเตื้อะอันเนี้ยฉันถักแกเลยล่ะข้ามึงว่าเสื้อเต็มแล้วว่ะเต็มแล้วเต็มแล้วโบมีประเด็นไข่อีกได้หันก็ได้ษอันเด็ดตัวเองว่าเต็มแล้วว่ะสิกับโบไข่ีกก็ใครเสียเวลาเนาะเสียเวลาหลายแบบนี้ตัวยิงห้ามไปเลย ชมจะคขกมีนะสนใจอีกมาเบ่งหน้าตาแล้วเป็นตุ้มเป็นตุ้มจะนอนตัวย่งกัดเลือมาเป็นตุ้มเหละมาฝากลังหนูอีแหละปานปานไปอันลิ้นเราเล่นหนูมาปึกกระได้แปลงปั๊บเลยเนาะเพราะว่าบร่ได้มาดุนแล้วมันอันเนาะบร่ได้มาดุนแล้วมันอันต้นใหญ่ขึ้น เราจะได้เอาอันคิดยางแนวเสาะเนาะและก็แบ่งกันแล้วของพอ่อฮันยูแถวกองเนาะยองยูที่แถวถึงส่วนน้องบอมฮันยูถึงก็น้องยูอีกเนาะคือมีหลายคนเพื่อนถามมาว่าอ่าตอบน้องยูถามมาว่าเป็นถามว่าเป็นอย่างคือเอาอันคิดยางแนวเสาะแบบนี้คือเราก็เอาแนวเสาะลงคือกันเนาะทุกคนเอาแนวเสาะลงแต่ว่า บ่ซื้อไปวะอยู่ที่อยู่ที่ลาวอยู่ที่ลาวมันมีแนวเสาะลงแล้วก็มีแนวเสาะขึ้นเออยูเซอรก็คือกันเนาะแล้วเขาก็เลยว่าเอาแนวเสาะลงขนาดมาได้เปลี่ยนมีดอยู่ทุกมือถุกมือเนาะทุกคนแล้วโบไหวแล้วพอลองเอาแนวเสาะขึ้นบึ้งแล้วก็ลึงเลยแล้วเขาก็เอาแนวเสาะขึ้นอันนี้คือแนวเสาะนี่คืออ่ะเอาออกชุดหนึ่งจะได้เปลี่ยนชุดหนึ่งเนาะบพรม่นว่ามาขีดชุดหนึ่งแล้วเปลี่ยนชุดหนึ่งโบเขายังบร่ได้เปลี่ยนเลย ตังคิดแต่สุดแล้วยังข้าวยุ่ยยามันอย่า,ยาก,กินเยอะเลยนะตอนนี้ยางเขาก็ลงมาฮอดกองพี่เราเนาะฮอดลุงพี่น่ะิ่มคิดยากละถ้าอยางยุ่ถึงนะเอาแนวเสาะนี่คิดง่ายเนาะสบายและะย้วก็ยางใดยางออกหลายเนาะเป็นเป็นนําบุคคลแต่บางคนก็ว่าคิดแนวเสาะนี่บกคักเนาะบางคนก็ว่าคิดแนวเสาะคักแต่ว่าน้องบอกว่าคิดแนวเสาะนี่คัก แต่ว่ามันต่้มแบบมีละคีดแนวสเสาะลงค่ะเนาะคักนะเพราะว่าเห่บาบได้นั่งตัวแน,วนี้นี่ต่ําละคีดแนวเสาะพื้นนี่บ่คักเพราะว่ามันตม่ย<อ>เนาะประมาณนี้เด้อพี่น้อง มือซัวซิ่มืดนี่เขาก็ที่ให้พ่อไปเอาเข้าวมากินอยู่พี่แหละเพราะว่าเหาหันจะได้เสาะเธอน้อยไปแล้วก็เปลงไปเดบเขาบริมาดุนแล้วมัน,นมันต้นง่ายขึ้นต้นง่ายขึ้นแล้วฮ็ดให้มันฮุบอันให้มันกินอันนี้นะทุกคนหาจ่องกระแพงอัน,อนเขาเอื้วร้าีอย่างบอก,บอกเขาใจเอื้นเป็นสาวขีดยา่แท้แต่ไม่รู้แต่บอกเขาใจเอื้นเนาะ เอาบบเมนฟุ่นวะนี่นี่เพาะฟุ่นาหมอกที่บมมอกบุ้งไหมบุ้งไหมทุกคนจนอันบบเห็นอันบบเหน็นอ,อันเอมอมือซาวน์เขาตื่นมาเช้านึงแล้วว่าฝนสิตกแล้วเอาแบบแล้วเานอนอุ้ยเป็นแต่มือวันที่แปดพุนนะเฮาสิมานะเป็นยังไงสิ งงหมดงงเนาะเบื่อสบายฟ้าไม่เห็นใจเราบ้างคือแทนใจ่ราบังไหมบ่งเป็นน้ำหมอกเนาะเป็นทรงน้ำหมอกเลยบังไหมคุณน้องบอกบกเข้าใจคือกันถึงไหมบังส่วนอย่างน้องบอมสวยจะเป็นน้ำหมอกเต็มเนาะแล้วตอนสุทายเราฝนตกงึดเลย เป็นจะมือหวานนี่ละค่ะว,ว่าสีบัมาแล้วฝนโบตกมือหวานนี่นะว่าฝนสีตกมันโบตกแล้วมือเศร้าตื่นมาตอนอ,อันสามโมงปลายสี่โมงเนาะว่าสีมาขีดยางกาแฟยิ้คิ้วฝนคือสีตกแล้วบัมาแล้วพักกันนอ <c> น <oughs> ตื่นมาตอนห้าโมงเนาะมาก็ว่าเอออันท้องฟ้าเต็มใจฮะแหละเพราะว่าอ่าบรรยากาศดีเจี้ขี้เฟือหลายเนาะเออไม่ขี้เฟืออันแบบเมก ไออย่างน้ำมอ,อกเออน้ำมอ,อกหลายบ้านหมาขีดได้สองตามต้นฝนตกซ้ำเอ้ยเดี๋ยวมาเบิ่งอีกครั้งเนาะว่าเฮาด้ขีดบ่เพราะว่าฝนตกแหงขนาดฟังแต่เบิ่งฟังแต่เสียงนี่เนาะล่าส,สุดคือขีดบ่ได้แล้วเนาะเพราะว่าฝนตกแหงทุกคนนี่ตืบแดงกระพอนันแล้วเป็นอย่างสีฝนอันฟ้าอันเมื่อเช้านี่เราว่าบรรยากาศยังดีดีอยูเ่เออ ตอนยูเ่นเฮงอนอะแป๊บเบิ้งดีแล้วเนาะว่าฝนจะบบตกบัดมาฮดส่วนยางปึ๊บแล้วว่าตกปรับหลุดเออของทาให้ตกมเช้าวนี่บบตกหมดหมือขึ้นมานว่าตกบางแหงฟังแต่เสียงนี่ละแล้วจะได้คีดต่ออยู่บ่มื้อนี้ขึ้นมาก็ตกใจแหงเนาะเพราะว่าส่วนยางันตึ๊บเพงเลยทุกคนมาด้ขึ้นมาดนแล้วมาเบิ่งส่วนยางสุดน,นี้คือว่าตึ๊บตึบแท้ตึ๊บว่านเานาะ บรรยากาศส่วนยางเต็มเต็ป่านี่ทุกคนคือตอนนี้ก็กลับมาขิดยางเป็นปกติเนอะน้องยูปินมาแล้วยนง่ยงมือสองจิ้วสู้ตายวันนี้คือพากันอ่านางสักพักเนาะเบิ้งอากาศบรรยากาศอ่ามือนี้ฝนตกนี่คือสีโแหงแต่ว่ากะคันปไเปียกกะแข่ง ขันไปแข่งฝนนี่ก็คือสีเปียกเนะาะขันไปเปียกก็คือสีแข่งงงนะทุกคนงงกับคาเบาตอนนี้คือจักเป็นอย่างซับหน้าซับหลังเนาะกะ <c oughs> สิประมาณนี้เนาะถ้าเป็นยังไงน้องบอมน้องยูสิมาอัปเดตให้พี่ๆเอฟซีในเบิรงอีกครั้งเนาะว่าการคิดอย่างของเขาเมือนี้จะลาบลื่นบอเดี๋ยวน้องบอมขอคิดอย่างก่อนเนาะเพราะว่าอ่าจะลิงคิดอย่าง บวันได้มีดบวันได้อ่าขีดยางน้ำเพิ่นจากมีดเลยยังนี้เบิ่งเตะโปะยางของเฮ่านี่เนาะอยังคว่อยู่เลย <c oughs> เดี๋ยวจะเล็งขีดยางก็น้องถ้าเป็นยังไงจะมาอัปเดตให้เบิ่งอีกครั้งเนาะหอบที่สองแล้วพี่น้องเ้ยครั้งน,นี้คือมาแห้งแล้วเนาะเพราะว่าคือว่าคือมาบัดเดียวแล้วก็ฝนมาบัดเดียวเลยเนาะเป็นหอบที่สองที่แรงสีนสําส้มโอ้ขีดยางมือน,นี้บ่ให้ความสะดวกก็หน่อย <c oughs> ย่อม <c oughs> เเชาแลตกขากเมาแจ้งตยัตกเขาคิดว่าสิบวัตกแล้วนะตื่นขึ้นมาคิดว่าสิบวตกแล้วเนาะห้าโมงหกโมงเจ็ดโมงอะไรอย่างบตกกลับไปนอนนะกุยัจบุหมดดีเจ้าวเว้านี่มมาต่อสาวหมงมาสาวหมงนี่เร็วหมือนเรอุ้ไใเลยต่อ้ามันบัย้อยมันเสาบัย้อยมันบเสาย้อยมันสาบัย้อยเบึงบึงอ่าเจ่าน้ากำางของเขาลวงนะบุงเ้ น้ำฝนพร้อมนำฝนพร้อมมันนี่คุดออกดีเลยเนาะดีก็ใช่คีดกับกูอำนวยคุดซะดวกให้จุกน้อยเลื่อนเข่าออกมาแล้วบ้ตกนี่นี่โบ้ตกเมื่อเช้าอย่าใจขนาดเลยขึ้นมาส่วนยางมาแล้วก็ปกติเนาะหมอกเต็มเนาะตื่นเข้ามากาบ้ตกขึ้นมาส่วนยางปุ๊บจับมีดที่ปุ๊บตกปุ๊บโอ้ยจังแมนเลยเนาะจังแมนเหลือใจ เขากระชกเียมเครืร่อเม,มื่อเมาขิดโตแล้วเมืเอ่อเฮงแล้วเนาะเป็นแบบนี้หละอาซีขีดยางเวลาเหาเอาฝนตกแล้วก็แล,แล่นซีน้ำส้มแล่นซีน้ำส้มแล้วก็ฝนเศร้าแล้วก็ขีดยางต่อถ้าเป็นดินเพียงถ้าเป็นดินส่วนยางของ,ของเฮาเพียงแต่บุเมื่อขนาดบุเมื่อปันไดเนาะแต่ว่าส่วนยางเขาเป็นดินผูเวลาน้ำส้มมืดแล่นขึ้นไปเอาน้ำส้มอยู่เถียงคุณอิศวสิลงมากองพี่เนาะเมื่อยคือฝนแหงขนาดเลยเนาะตอนนี้เนาะ ฮู้เรื่องเลยคือกับเงนินอย่างเดียวเนาะแต่กับไปเห็ดเวียกเหมือนช่วยแม่เอาเพราะว่าคิดยางตอกับวบาวละฟังเสียงฝนทุกคนฮู <laughs> ้เรื่องแับน,นี้นะมันลองใจเขาดิมันเห็ดยอกเฮาเฮาไปมาคิดยางดุนละมันเห็ดยอกเอาเด้วยยอกมีมกะ็ะ <laughs> ด้เมละมันยอกเฮาเม้ามาแล้วเป็นเ,าาน,เนี๋ยนี้ตอนเส้ามากะนีดีจะโมกินเต็ม มันโอ้ย่างเขาได้ไล่ขนาดเต็มโป๊ะเลยน้ำยาเออน้ำฝุ้นไปครับไปนี่ทัางน้ำทั้งยางได้ซสำนีเนาะคือเสียหมดเลยเสียเสียหมดเลยน้ำยางของเราครับบัดูนะเติมเติมมันเตจนนี่ดิมันเตนมันดีใจเขาเหมือนรถไฟเด็ดรู้ไหมเออเสีเขาคิดยางรถไาตุฝนตุก เอากำลังชิ้มเหงือกาดเดดออกบแกเขาก็สังชิ้มเหือกเก้าเด็กใจไม่อันอยู่ม่ได้แล้วเนาะเขาสิเมื่อยเนาะบัดนี้เพราะว่าส่วนยางเขามันตื่นเต้นแหงเจ้าของมาอยู่ดาหลังฝนตกคื่อนอันนี้ฟิตใจเหาเนาะอยู่ม่ได้แล้วอันนี้นั่งเงี้สิแหละไปกำเนิดขึ้นกับไกบกันเนาะเออไอ้โกบสุดท้ายนี่เราจัดเราเสือตัดตีนแล้วก็ตุกกันได้เสือ บ้าลูกบดีโอฟาแดดถึงไหมมันเห็ดยอกห่าแท้ปาดดคนตักสุดอักอนเียมเลยคือตไปแล้วเอ็ดตัดไปให้กัคือเอ็ดดีๆแล้วพอจะไปคิดจ่างแป๊ะจนๆกับพวกแม่เมมาแล้วอ่าลูกมันเ้าฟาแดดเชอใสันละบอืมลูมมาก็อขึ้นไปแล้วมันะไก่แรงไปทีไปไม่เนาะตอนเศ้านี่ตัวไหวทุกคนผมเปียกหัวเปียกเหมือน โเนาะเรากสีเมือเม่อแล้วก็ไปเฮดเบียกซเม่เพราว่าไปโยางอ่ไ่ได้ขี้ะมองพอดแถวควฝนจะตกมาบางเ้วทินี่เนาะัน้อง,งออยูางายพ,างงาพาพ่นเอายางไปครคือพาดตัวละห้าแต๊กิแก็ทินี่เนาะันอยูน่ะนะทอผ่าพีเอ็มซีจาทุนเลยบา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 ยเขาจะนปลาเข้าไปซือปลาปลา่งเน่งอตะกอนจังว่าบอกิี ว่าเขาจะพิลอดดีกน่าจีว่าเอาไหมยางเอาดีว่าเออคักค่ะวานันนั่งห้องนะเออเมันลงห้องแล้วมันปีนคักเองโอ้โหโบ๊ทไดเงื่อนรถต่องกระปัขึ้นยีฮันนาอยู่ยานตายนะยูงอยู่รถมาโยโย่ไปคอยจะโย่รถมาเออขับซาซาซีฮอนเหมือนอยู่ดอก กฉพาให้ดอกบังเขารถนี่คอ่้ว่าอ้าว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 อ้าอ้าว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 อ้อ้าวอ้าวอ้าวอ้าอ้าวอาวอ้าวอ้าวอ้้าวอ้้วอออ้อ้าวอ้าวอ้าวออ้าวอ้าวอ้าวออ้าวอ้าวอ้าวอาวอ้าอ้าวอ้าวออ้าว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 ออาวอ้อาวอ้าว้วอ้าวอ้าวอ้อ้อ้า้าาวอ้อ้าอ้าว้อว you <laughs>